ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ตรวจสภาพน้ำในพื้นที่เสี่ยง เขื่อนที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อประเมินสถานการณ์ที่อาจจะเกิดอุทกภัยขึ้น ซึ่งในพื้นที่นะคะก็ได้มีฝนตกมาเป็นช่วงๆ แต่น้ำก็ยังสามารถระบายได้อย่างรวดเร็ว โดยหน่วยก็ยังได้จัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อได้รับการร้องขอตลอด 24 ชั่วโมง ณ ตำบลวังตะเคียง ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมด้วยกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำ ดำเนินการสำรวจ และติดตามระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมซ้ำซาก เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันเหตุการณ์ ณ บริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน และอ่างเก็บน้ำห้วยโพ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบพันธุ์ปลาน้ำจืด ตามโครงการประมงหมู่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน 2 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาหมู่ 4 ตำบลเขาชัยลาด อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร และกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาหมู่ 9 ตำบลเขาทะลุ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เพื่อสนับสนุนอาชีพและส่งเสริมรายได้ให้กับสมาชิกของกลุ่ม ณ โรงเพาะพันธุ์ปลาตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรนั่นเองค่ะ พักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ